สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง LOTTODUCK วันนี้เรามีค่าคำนวณสูตรหวยวิ่งล่างตัวเดียวมาฝากกัน โดยใช้แนวทางทั้งหมด แปด งวดค่ะ สูตรของเราเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็น เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ โดยสูตรของเรานะคะ จะใช้รางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองมาคำนวณค่ะทสองย่อมาจากเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะคะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ เราจะเอาหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกับหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองมาบวกกับหลักสิบของเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ เราจะใช้รางวัลที่หนึ่งของงวดที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสี่ มาคำนวณค่ะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ เราจะเอาศูนย์บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยสาม หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยศูนย์ สองครั้ง บวกต่อด้วยศูนย์ สองครั้งค่ะ จะได้เท่ากับ สาม ค่ะ งวดที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกสี่ ก็ออก แปดสาม เลขสามของเราก็เข้าไปนะคะ ต่อไปงวดที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสี่ ค่ะ วิธีการคำนวณของเรายังเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยเราจะใช้ ห้า บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยเจ็ด หนึ่งครั้งค่ะ บวกต่อด้วยสี่ สองครั้ง บวกต่อด้วยสี่ สองครั้งค่ะ จะได้เท่ากับ สามสิบสาม เอาแค่หลักหน่วยมานะคะ ก็คือ สาม งวดที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ออก สามแปด ค่ะ เลขสามของเราก็เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกสี่ ค่ะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยค่ะ สาม บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยเจ็ด หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยเจ็ด สองครั้ง บวกต่อด้วยเก้า สองครั้ง จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ ห้า งวดที่ หนึ่ง พฤศจิกา สองห้าหกสี่ ก็ออก เก้าห้า นะคะ เลขห้าก็เข้านะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่ หนึ่ง พฤศจิกา สองห้าหกสี่ ค่ะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยค่ะ ศูนย์ บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยสาม หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยสาม สองครั้ง บวกต่อด้วยสาม สองครั้งค่ะ ได้เท่ากับ สิบห้า เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ ห้า ค่ะ งวดที่ สิบหก พฤศจิกา สองห้าหกสี่ ก็ออก ห้าเจ็ด เลขห้าก็เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรของเราเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สูตรของเรานะคะก็อาจจะมีตกหล่นกันบ้างนะคะ มาคำนวณกันต่อเลยค่ะ เราจะเอาศูนย์บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยหก หนึ่งครั้งค่ะ บวกต่อด้วยสอง สองครั้ง บวกต่อด้วยสี่ สองครั้ง ได้เท่ากับสิบแปด เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือแปดค่ะ งวดที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ออก แปดสอง เลขแปดก็เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ค่ะ ศูนย์บวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยห้า หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยสี่ สองครั้ง บวกต่อด้วยศูนย์ สองครั้งนะคะ ได้เท่ากับสิบสาม เอาแค่หลักหน่วยมาคือสาม งวดที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ เลขที่ได้นะคะก็คือแปดสาม เลขสามก็เข้าของเราไปอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ค่ะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ หก บวกกัน สองครั้ง บวกต่อด้วยสาม หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยห้า สองครั้ง บวกต่อด้วยสอง สองครั้งนะคะ ได้เท่ากับยี่สิบเก้า เลขเอาแค่หลักหน่วยมาก็คือเลขเก้า งวดที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ ออกสามหกนะคะ งวดนี้ของเราก็ตกหล่นไปเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรของเราก็ตกหล่นกันบ้างได้นะคะทุกคน เพราะว่าสูตรของเรานะคะเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ค่ะ เราจะเอาแปดบวกกันสองครั้ง บวกต่อด้วยหก หนึ่งครั้ง บวกต่อด้วยสี่ สองครั้ง บวกต่อด้วยหนึ่ง สองครั้งนะคะ ได้เท่ากับสามสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยมาคือสองค่ะ งวดที่สิบเจ็ดมกรานะคะ สองห้าหกห้านะคะ เลขวิ่งตัวเดียวก็คือสองค่ะ มารอดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือว่าจะตกหล่นอีกไหมนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้สูตรนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับช่อง LOTTODUCK ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ